การบำเพ็ญทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกับเราทํามาขายเลี้ยงชีพทําการค้าขายหรือกิจการต่างๆของเราแต่กิจการต่างๆนั้นมันมันก็ไม่แน่นะหากทาให้ผู้ทําได้มีความเพลินเช่นการค้าขายแล้ยิ่งมีรายได้มากเพียงไรก็ยิ่งทําให้ผู้ค้าขายนั้นมีแก่จิตใจแก่จิตแก่ใจ ก็เชินดูดดื่มมีความอุตสาห์พยายามที่ต้องทำมีจิตใจฝักใฝ่อะไรอทธิบาททั้งสี่ก็ไปรวมอยู่ที่นั่นเหมือนกันคือพอใจในงานของตนเองเพราะเห็นผลรายได้ปรากฏขึ้นมาเป็น,นลํำดับําับการปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันไม่มีอะไรผิดกันแต่ผลปรากฏภายในจิตใจเท่านั้นไม่ได้ปรากฏออกมาเป็นด้านวัตถุเช่นเดียวกับกางานทั้งหลายมีการค้าขายเป็นต้น อันหนึ่งเป็นงานจิตใจเป็นงานทางด้านจิตใจเป็นผลที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจรู้เห็นอยู่ทางด้านจิตใจอันหนึ่งเป็นด้านวัตถุขนขวายทางด้านวัตถุปรากฏรู้เห็นได้มาเสียไปทางด้านวัตถุแต่อย่างไงก็ตามเมื่อมีผลรายได้ปรากฏขึ้นจากงานนั้นๆแล้วผู้ทําก็เป็นเหอให้ มีความดุดดื่นหรือพออบพอใจขยันหมั่นเพียรต่อกิจการนั้นไม่มีความคิดอ่านแต่กลองไปด้วยความพอใจงานทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันผู้ทําการค้าขายที่แรกกขยอม่ค่อยทราบเอามีขาดทุนบ้างเป็นธรรมดาบางทีก็เสียถ้าเสียทีให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้าง ที่มีความผิดพลาดไปมากน้อยอย่างไรนั้นมันก็กลับมาเป็นครืเครื่องท่าสอนตนเองให้มีความฉลาดแล้วอุดช่องโหว่เข้าไปโดยลําดับต่อไปก็มีความรอบคอบและทานกับเหตุการณ์ทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันการพูดปฏิบัติทีแรกผลไม่ค่อยปรากฏเพราะเราาำั้นตีดินเนี่ยใส่เข้าไปปุ่นตั้งปุ่งตั้งติไม่ทราบเป็นไงปัญญาไม่ทราบเป็นไงเห็นท่านเดินจงกรมก็เดินกับท่านนั่งภาวนาก็นั่งกับท่าน เห็นท่านทำาราก็ทําแต่อาการของจิตที่ท่านทํางานนั่นแสดงในงานนั้นเราไม่มองเห็นเห็นแต่กิยาภายนอกคือเดินจงกรมนั่งสมาธิเป็นต้นเราจึงไม่ทราบวิธีการอันนี้ก็เรียกว่ามีผิด,ผดพลาดเป็นธรรมดาผลไม่ค่อยปรากฏทําหมดผิดจากหลักนั้นแล้วผลก็ไม่ค่อยจะปรากฏเราก็ทําให้สองขี่เกียจเพราะไม่ปรากฏผลรายได้ขึ้นมา เมือนดินนรับก,การอบรมจากครูจากอาจารย์โดยสม่ำเสมอสิ่งที่เราไม่เคยรู้หรือสิ่งที่เราผิดพลาดไปก็ทําให้ระลึกได้ว่าเราทําอย่างนั้นผิดไปท่านสอนในนี้เป็นความแน่ใจเป็นความมั่นใจเราก็พยายามนําวิธีที่ท่านสอนโดยทางที่ถูกนั้นเอาไปยึดปฏิบัติดําเนินตามผลก็ให้ปรากฏขึ้นมาหนักมีเรียกว่างานทางใจการเดินจังกรมนั้นเป็นอริยบุตนของส่วนร่างกาย การนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกันแต่งานของจิตจริงๆนั้นคือกิริยาของจิตที่คิดอ่านตราตรองหรือกำหนดหน้าที่การงานของตนให้อยู่ในช่องทางไม่ผิดจากไปนอกรูนนอกทางนี่ชื่อว่างานของจิตเช่นขั้นเริ่มแรกเรากำหนดพุทโธก็ตามอนาปานสติก็ตามมีสติระลึกรู้อยู่กับงานของตนนั้นเท่านั้นนี่เรียกว่าเราทำงานในวงเฉพาะยังไม่กว้างขวางพอยังไม่ทรามันสามารถสติปัญญ,ญายังไม่พอ ก็ต้องทําตามจุดเฉพาะนี้ก่อนเมื่อตั้งนาตั้งตางทาําโดยเฉพาะไม่คาดหน้าคาดหลังอดีตอนาคตให้มีปัจจุบันเป็นจุดที่ทํางานใจก็ย่อมได้รับความสงบเมื่อใจรับความสงบผลก็ปรากฏขึ้นมาว่าเป็นความสุขความสุขที่เกิดขึ้นจากใจสงบเป็นอย่างนี้นานเริ่มทราบแล้วผลของงานเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วคนนั่งก็พยายาม แล้วเป็นเชื่อแห่งความเชื่อความนงสัยขึ้นมาแล้วเป็นสายทางอันหนึ่งที่จะให้มีการติดตามผลงานของตนที่ผ่านมาแล้วนั้นให้เป็นผลงานขึ้นในปัจจุบันอีกในวาระต่อมาต่อมาเป็นลำดับในวาระต่อไปเป็นลำดับนี่เรียกว่าง,งานของจิตและผลงานของจิตในขั้นนี้ แล้วการทําอยู่โดยสม่ําเสมอด้วยความตั้งใจสําคัญที่ความตั้งใจสําคัญที่สติไม่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยทํามาหลายปีหลายเดือนเราเคยเป็นครูเป็นอาจารย์คนเราเคยเรียนมากศึกษามากเราเคยได้ยินได้ฟังมามากไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปัจจุบันธรรมในขณะที่ทําอย่างเดียว ไม่ขึ้นอยู่กับคาว่าเราโงา่เราชาลาเอย่างนี้ไม่ขึ้นทั้งหมดแต่มาขึ้นอยู่กับวงเฉพาะคืองานที่ตนทําในนั้นในขณนะนั้นทตติได้อยู่กับงานนั้นหรือไม่มีความสืบต่อกันประการใดบ้างหรือขาดวักขาดตอนไปอย่างไรบ้างนี่เราสังเกตตรงนี้เรียกว่าเป็นผู้ประกอบงานโดยความสืบต่อความคิดพิจารณาคือความมีปัญญารอบอยู่ ตามฐานะแห่งปัญญาของเราหรือมีสติคุณในงานเอาขั้นสติซะก่อนว่ามีสติระลึกรู้อยู่ในวงงานของเราเท่านั้นเมื่อการทําอย่างนี้นั้นผลไม่รู้หระไม่ค่อยจะผิดพลาดไปถ้าผิดจากที่ว่านี้ไปแล้วไม่ค่อยได้ผลยังที่ ไปพินกับสิ่งนั้นไปอินกับสิ่งนี้อยู่การศึกษามากรู้มากมีที่อา่านใจตรองอะไรคำนองนั้นอันนี้ให้ยกเว้นทั้งหมดในขั้นรุ้นแรกจะนำเข้ามาสนใจไม่ได้จะทำงานในวงปัจจุบันนี้ให้เสียไปเมื่อได้ทำจนปรากฏผลขึ้นมาครั้งนี้ครั้งนั้นหลายครั้งหลายหนแล้วความคล่องแคล่วของจิต ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมาคําว่าความคล่องแคล่วหรือความทานานของจิตนี้นั้นไม่ได้เป็นความคาดหมายของผูท้ทาความคาดหมายเอามาใช้ในวงปฏิบัตินี้ไม่ได้เลยพูดง่ายๆเอาอย่างนี้เพื่อเป็นที่เข้าใจสําหรับท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายต้องเป็นเรื่องธรรมชาติทํานานก็ปรากฏความคล่องแคล่วในตัวเองไม่ใช่ทํานานด้วยความคาดความหมายสติเร็วยังไงบ้างช้าอย่างไรบ้าง ัญญารวดเร็วหรือชา้าอย่างไรบ้างมีความละเอียดละอออย่างไรบ้างขณะที่กําหนดจิตอารมณ์ก็จิตมีส่วนอยากส่วนละเอียดอย่างไรบ้างในวันนี้ในขณะนี้สติรู้อยู่เสมอนี่ให้นี่เรียกว่าไม่คาดไม่เดารู้โดยหลักธรรมชาติถ้าสติจะทันกันก็ให้ทันในหลักธรรมชาตินี้เมื่อความชำนาญของ ของสติมีแล้วสติจะทันในในหลักธรรมชาต,ต,ติของตัวเองตัวเองของตัวเองตัวเองเลื่อยไปเลื่อยไปนี่ชื่อว่าถูกต้องจมหลักการปฏิบัติในวงปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติกันเมื่อได้ดำเนินไปตามกรอบแห่งธรรมที่ถูกต้องหรือในวงแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องย่อมจะปรากฏผลขึ้นมาเลย,เลยแต่เคยมีความพ่งสร้านุบนาขนาดไหนพยศขนาดไหนก็เถอะ ความประโยชน์นั้นเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบกันและการดัดประโยชน์นั่นก็คือธรรมเวลานี้เราเราบำเพ็ญธรรมเพื่อการดัดกิเลสด,ดัดความประโยชน์นหนเหล่านั้นนะเมื่อกําลังพอกันแล้วความประโยชน์นั้นมันก็ลดตัวของมันลงไปเองถ้าติดปัญญาก็ค่อยทันกันไปโดยลำดับน,น,นี่เรียกว่างานงานของจิต ผลแห่งงานได้จากความสงบร่มเย็นเป็นสุขมีความคล่องแคล่วภายในจิตใจคล่องแคล่วด้วยสติคล่องแคล่วด้วยปัญญาคล่องแคล่วด้วยทำความภาคเพียรไม่อิดอาเหนื่อยหน่ายเพราะผลเป็นเครื่องดึงดูดจิตใจให้มีความขยันหมั่นเพียรนี่เป็นผลตอนหนึง่งระยะต่อไปก็เริ่มแนกขึ้นไปเรื่อยเส้นเดียวกําเด็ด ค่อยโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะการบำรุงรักษาโดยถูกต้องจิตใจเมื่อไดแล้วการบำรุงรักษาโดยถูกต้องอยู่โดยสม่ำเสมอก็จะ,จะ,จะแสดงความคล่องแคลแ่วแก้วกล้าหรือม,มีความชำนิชำนาญผลที่ปรากฏก็คือความสงบร่มเย็นปัญญาที่จะสอดส่องมองทะลุป,ปัญญ,ญาแง่ต่างๆซึ่งเคยไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสอดส่องไม่เคยเข้าใจก็จะค่อยๆเข้าใจไปโดยเรื่อดลำดับสิ่งที่มีอยู่ที่พัน ช้หูใช้ตาตลอดเวลาแต่ไม่มีไม่ไปสะดุดสติปัญญาให้รับทราบให้ค้นคว้าให้พินิตริจนาให้เข้าใจก็จะรับทราบเพ่าจะเข้าใจทั้งทางนอกทั้งทางในจะวิ่งเข้ามาเพราะอานาจของสติปัญญาเป็นเครื่องจะทําให้รับทราบจะเป็นเครื่องให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายมีคำเรียกว่ารู้ในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปทั้งภายนอกภายในเต็มโลกเต็มท้องสาา นี่ก็เรียกว่าการทํางานเรียกว่าผลของงานเป็นลําดับลาดับจะไปอยู่ในสถา,านที่ใดก็ตามงานนี้ไม่ลดละผู้ปฏิบัติงานเรียกว่าอริยทรย์คือทราบภายในผขวชอยู่ภายในตัวใจของตัวเองจะอดจะอินลำบากลำบนอยู่ที่ร่มไม้ภูเขาในตามถาม้ำตามซอกเขาที่ไหนก็ตามงานอันนี้เป็นเป็นงานที่ทำอยู่ใน สถานที่นั้นๆไม่ลดละความทาาเพียรผลที่จะพุงได้รับก็ต้องเป็นไปโดยลําดับลําับเดี๋ยวอริยะผลค่อยปรากฏขึ้นมาเมื่อสติปัญญามีความสามารถแก่กล้าเราจะออกค้นตามล่าที่เลสที่นี่ที่เลสไปเที่ยวยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอะไรไปเที่ยวกวาดเที่ยว ต้อนอะไรมาผูกมามัดตัวเองมาให้ตนเองเป็นผู้แบบผู้หามเป็นภาระให้กดทรวงมากมายได้จากประทานเป็นผู้ไปเะี่ยวยึดถือมาที่เลยก็ตามล่านตามล่าคือตามค้นคว้าให้ทราบเหตุทราบผลว่าสิ่งน,นั้นคืออะไรแล้วไปหลงรักหลงชังหลงจิตก,กับสิ่งน,นั้นเพราะเหตุใดอันนั้นคืออะไรค้นดูให้เห็นสภาพนั้นโดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็มาทราบความ สิงของตนอีกว่าเป็นผู้หลงสิงนั้นเพราะตนเป็นผู้พิจารณาให้รู้แล้วก็มาทราบโทษ่นความเป็นของตนโดยลำหนักลำหนักหนึ่งการพิจารณาแง่อื่นก็ตา,ามที่จะมาผัดสัมผัสทางหูเขาตําหนิเราหรือเขาตําหนิใครก็ตา,ามเขาชมเราหรือชมใครก็ตา,ามความติความชมนั้นเป็นธรรมเป็นโลกธรรมหรือเป็นธรรมหนึ่งอันหนึ่งที่จะเป็นเครื่องสะดุดใจให้เราพิจารณารู้ ตามความจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามธรรมชาติแห่งความตนิติชมของสิ่งน,นั้นๆหรือของคนนั้นๆนี่เราได้สติปัญญาโดยลำดับเลยมีเรียกว่าเราเรียนให้รู้ความจริงทางตา,าเห็นอะไรพบอะไรเท่าพิจารณาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่สัมผัสเรื่องอะไรใจปรุงแต่งเรื่องอะไรเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องอดีตเรื่องอ,องนาคต ตลอดถึงปัจจุบันที่ตุงแต่งขึ้นมานี้ตุงแต่งเรื่องอะไรเป็นเรื่องอดีตรหรือเรื่องอนาคตเรื่องดีหรือเรื่องชั่วมันจะค้นคว้ากันโดยลำหนักลำหนานี่ชื่อว่างานงานของจิตผลจะที่จะคุณได้รับก็คือความเข้าใจแล้วปล่อยวางสิ่งที่เคยนหนักห่วงถ่วงจิตใจมาโดยลำหนักเป็นเวลานากแล้วค่อยปล่อยวางลงได้ด้วยอำนาจของสติปัญญาเพราะความเพียรเป็นเครื่องหนุหนหลัง แลาทราบโดยลำดับลำดับเช่นนี้นี่ก็เรียกว่าผลของงานสติปัญญามีความสามารถหรือมีความแกล้าหาขนาดไหนงานก็ยิ่งกว้างขวางออกไปคือกว้างขวางหมายถึงว่าเท่วตามต้อนตามล่าที่เลสที่เลสคืออะไรก็คือความสําคัญออกประจากความสําคัญหมายของใจนี่เองนี่เองแต่ถ้าเราจะว่าความสําคัญนั้นสาคัญนี้เป็นกิเลสอย่างเดียว มันก็ไม่ทั่วถึงมาละเอียดต้องไปเปิดเผยอันนั้นให้มันเห็นซะก่อนเช่นมีสิ่งปิดบังไว้ในภาชนะใดก็ตามย่อมจะเกิดความงสงสัยแล้วเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นได้ฉันต้องไปคลี่คลายมันดูให้ดีละเอียดถี่ถ้วนให้จิตได้เห็นว่าเปิดออกมาแล้วมีอะไรอยู่ในนั้นไม่มีอะไรเนี่แล้วใครเป็นผู้สาคัญว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีและเกิดความงสงสัยและไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นก็คือใจนะเมื่อเปิดเผยให้ใจดูแล้วใจก็หายใใสงสัยแล้วถอนตัวกลับมา ถอนตัวกลับมาเนี่ยที่ท่านให้พิจารณาสิ่งภายนอกเพื่ออย่างนี้เองพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในถ้าเราจะพยายามให้ทราบแต่เรื่องภายในโดยพิจารณาภายนอกสิ่งที่มีความสงสัยอยู่ภายนอกก็คือจิตมันก็ลงไม่ได้มันถอนตัวของมันไม่ได้เมื่อได้เห็นชัดเจนแล้วมันก็ถอนของมันมาเองจึงต้องมีทั้งภายในภายนอกเป็นเครื่องประกอบกันไปโดยลําดับของการพริจารณา น,นี่เมื่อพิจารณาภายนอกจนตลอดทั่วถึงทราบอย่างกระจักแล้วไม่ต้องบอกอเรื่องความปล่อยวางแล้วการที่จะไปสนใจกับสิ่งนั้นๆภายนอกมันก็ปล่อยมันเองไม่สนใจมีความสัมผัสหรือดูดดื่มอยู่ในจุดใดก็จะพิจารณาเข้ามาพิจารณาเข้ามาที่นี่ก็กลายเป็นวงแคบเข้ามาแหละทีแรกมันกว้างปัญญาในขั้นหนึ่งเหมือนกระทบโลกธาตุจะหวั่นไหวเพราะปัญญามันวิ่งซะเต็มที่ กว้างขวางมากมายลึกลึกก็ลึกสูงก,ก,ก็สูงกว้างก็วงกว้างไปที่ไหนมันพิจารณาไปหมดด้วยความรื่นเริงด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งนั้นเมื่อรู้เมื่อเห็นแล้วก็ปล่อยวางไปโดยลําดับลาดับแล้วถอนเข้ามาถอนเข้ามาเนี่ยพูดยังไงตามล่าที่เเ็ดทของตัวเองนั่นแหละซึ่งมันไปเที่ยวซุ่มซ่อนอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงแล้วถอนตัวเข้ามาถอนตัวเข้ามาเอาในวงท่าวงขันก็พิจารณาเข้าไปอีกเช่นเดียวกันเมื่อปัญญาได้สอดเข้าไปในตรงไหนได้แทรกเข้าไปตรงไหนความจริงความรู้ความเข้าใจมันจะต้องเกิดขึ้นโดยลํหนักลํหนับเข้าใจที่ตรงไหนก็ปล่อยวางกันไปเนี่ยถ้าเรียกว่าฆ่ากิเลสก,ก็ถูกถเรียกว่าล่าทิเลสก,ก็ถูกแล้กวก็ขุดค้นสิ่งที่ลี้ลับอันทําให้ใจตงสงใสึ้นมาให้ใจได้รู้ได้เห็น แล้วหายรงสัยก็ถูกแล้วแต่เราจะพูดอย่างไรเหล่านี้เรียกว่าทํางานและเรียกว่าผลของงานด้วยกันทั้งนั้นในทางด้านปฏิบัติผลของทำงานของทำจนกระทั่งสติปัญญามีความคล่องตัวนั่งที่เคยพูดแล้วหมุนตัวเป็นเกลียวทั้งวันทั้งคืนมีความรุ่นเริงมันเทิงด้วย งานและผลของงานที่ได้ก็เ,เหมือนกับเศรษฐีที่เพลินในรายได้นนัเองอยู่ที่ไหนก็เพลินคิดเป็นอยู่ตลอดเวลาวิ่งเต้น,นขวนคขวายิ่งด้วยเนี่ยเศษฐีมันยิ่งมีความขายันคนจนเท่ายิ่งขี้เกียจเนี่ยผ,ผิดกันนะเศรษฐีแทนที่จะนั่งจะนอนสบายสบาย,บายเพราะอะไรก็มีอยู่แล้ว้โดยสมบูรณ์ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะยิ่งวิ่งเต้นขวนขวาย,ยิ่งขยันหมั่นเพียรคนที่จนแทนที่จะวิ่งเต้น,นขวัาก็่นห้ ได้ามากรองเียบกับขี้เกียจหนักผู้ปฏิบัติเสมือนการนักธรรมะแต่ยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรแล้วกับขี้เกียจพอรู้ไปพอเห็นพอเข้าอ,อกเข้าใจเข้าไปบ้างก็เพิ่มความขายันหมั่นเพียรขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งรู้เข้าอ,อกเข้าใจลึกซึ้งเท่าไรยิ่งมีความขายันหมั่นเพียรเป็นกับตาก็ไม่ว่าขอให้รู้ให้เห็นขาให้ได้ให้ถึงนั้นมันหม,มุนมันไปเองพอจนกระทั่งลงทะเลหลวงจะตูมหมดสมดุมดนั่นแหละเดี๋ยวลงทะเลหลวง นันก็หมดปัญหามันเองเรื่องความภาคเพลียนที่หมุนตัวเป็นเกลียวทำรรมาจากนั่นก็หยุดเองจะหมุนไปไหนสิ่งที่จะหมุนจะฟาดจะฟันมันแหลกกันหมดมันก็มีอะไรที่จะหมุนจะฟาดจะฟันจะฆ่าไม่จะแก้เพราะมันแก้หมดแล้วนี่เรียกว่าผลสมบูรณ์อริยผลโสดาปิตผลสกิทาคัาคาผอน,อนาคาผลอนาคันผลอรหัตตาผลก็ขึ้นไปโดยลําดับลำดับถึงผลสุดท้ายก็ นิพพานสมบัติเนี่ยอาหารหัตผลกับนิพพานสมบัติก็ไม่มีอะไรผิดแปลกกันเมื่อถึงขั้นอาหัตผลโดยสมบูรณ์แล้วก็คือนิพพานสมบัติโดยตรงนี่สมบัติของท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายมีผลไปโดยลําดับลําดับเนี่ยงานอันนี้เป็นงานทางด้านจิตใจเป็นงานรื้อถอนสิ่งที่ลกลุงรังอยู่ภายในจิตใจให้ออกในจิตใจมีความสว่างกระจ่างแจ้องออกมาโดยลําดับลำดับ ขายแสงมาตามคุณภาพของตนที่เป็นสิ่งที่มีคุณภาพมากโดยธรร,ธร,ร,ธร,รมชาติของจิตแต่พอถูกปกคลุมหุ้มห่อไว้ในด้วยสิ่งที่หาคุณค่าหาราคามาได้ด้วยสิ่งปลอกโส่มงจึงต้องกําจัดตัดเตาสิ่งหล่านี้ออกด้วยอํานาจแห่งธรรมทำแก้กิเลสเมื่อแก้กิเลสแล้วนะทำผ่ายผลก็แสดงตัวขึ้นมาได้สตกจิตที่บริสุทธิ์เต็มที่นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัติ มีเป็นผลแห่งงานทางด้านธรรมะที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้ดำเนินมามีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกท่านเป็นประธานเป็นผู้ดำเนินมาก่อนจนกระทั่งถึงพวกเรางานนี้ก็ดำเนินไปตามแบบที่เราที่ท่านเคยดำเนินเราดำเนินตามท่านอย่างนั้นไม่ผิดเพราะงานแก้กจเดียไม่มีอะไรผิดกันจิเดียเป็นประเทศเดียวกันกับอยู่ในหัวใจของเราการแก้กจเดียึงต้องเอาเครื่องมืออันเดียวกันคือมัชฌิมาปฏิบาัตาิและแต่ความถนัดของ ผู้นั้นจะมีกระดิกนิสัยหนักมาในเอามาุดมาค้นเอามาใช้ใเกิดประโยชน์แต่ตนแต่รวมอยู่ในหลักมัชฌิมาอันเดียวกันผลที่ผลได้รับก็คือความบุดพ้นไปโดยลำหนักลำหนักจนกระทั่งถึงบุดพ้นได้โดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือนี่คือผลโดยสมบูรณ์ในทางด้านธรรมะเรียกว่าอริยผลที่เกิดขึ้นจากการกระทําทางด้านจิตใจจึงขอให้ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายนำมรพิจารณา ให้ปรากฏขึ้นภา,ายในจิตทั้งตนดังที่กล่าวมานี้จึงขอยกิีเพียงเท่านี้ไปทวมามากกั<ม>บแน้้วเรื่องอะไรก็สิบขึ้นมาเหมือนกับคนพูดอยู่ภายในอ,อย่างที่ท่านพูดท่านเป็นชอบที่ว่าถือประดังอันนี้ทั้งขางหน้าข้างหลัง นกําลังฉาก็นั่นกาลังฉาคือเสือทั้งสองตัวนี้มันเคยกินคนแล้วมันรู้วิธีกินคนนะจะให้ระวังทางาไหนบ้างเนี่ยมันเข้าข้อกันเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเสือพวกนี้มันเคยกินคนเป็นประจํร้าสศัตรูปิดประกาศปากดงห้ามตั้งแต่วันเที่ยงตั้งแต่ะวันเที่ยงแล้วห้ามผ่านห้ามผ่านตรงนี้ห้ามเข้าไป ผ่านตรงนี้คือถ้าจะไปทางอื่นนั่นนะเขาห้ามแต่สำหรับชาวบ้านเขาก็รู้แล้วจะ่ไ่ะฮะกินาอะไรนึงเขาก็เป็นอันหนึ่งนั่นไอ้ผู้ที่จะเดินทางตามทางนี้จนกระทั่งถึงทะลุไปที่อื่นนันเขาปิดประกาศห้ามตั้งแต่วันเที่ยงแล้วห้ามไปคือจากตั้งแต่เที่ยงวันไปจนกระทั่งถึงกลางคืนนั่นนะ่ะมันจะไม่ทะลุดงนี้แน้วเสือพวกนี้มันเคยหากินคนเดินไปจำเวลากลางคืนออกามา คนกอคืท่านอาจารย์ชอบนะอ่าไอ้เองนนเนี่ยพอเสือมันฉางมาจริงแล้วนั่นท่านจนกอกเนี่ยอ่าเราคงจะยัไงไงว่ายังไงละ่ะมันนี่วะคนเราจนกอกมันเข้าเพราะเคยเข้าอยู่แล้วริงเนี่ยไม่มีอะไรพึ่กับพุ่ตัวเอง ตัวเองก็หมายถึงทำาภายในมันฉันบอกกำหนดเลยทันทีคือมันจนกอกแล้วท่านั้นกอฉากฉากท่านี้ก็ฉากฉากบางนี้ท่านั้นก็ฉา,าก,าากามัน,ม,นมันจะให้จังหวะพร้อมๆกันนะ่ะพยานก็เสือเทพผมรู้แหละคือเทพบรรดาลใจก็ได้นี่มันหลายอย่างนะพอเห็นท่า ็นมุมจริงเขากาหนดจริงคือท่านปล่อยหมดไอเรื่องของโน้นทั้งที่ท่านปล่อยหมดจิตเข้าพอกําหนดอันนี้จิตก็ขยับลงไปเลยทันทีแต่มันยังไม่ถึงที่เเ็นเขา,าก็ขยับลงไปแล้วแล้วก็ขุดขึ้นมานาังที่ตอนน้ำคันเนี่ยผมว่าเสือทําอะไรไม่ทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องกลัวนังฟังสิเนี่ยที่เป็นเรื่องอัศจรรยะเสือทําอะไรไม่ได้ไม่ต้องกลัวเพราะว่ากําหนดเพราะว่าท่านพับลมปุ๊บคราวนี้หายเงยียบหมดเลยไม่มีอะไรทั้งสิ้น คือความปัญญาอารมณ์อะไรทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องสมมุติต่างๆภายนอกไม่มีอะไรทั้งหมดแม้แต่ร่างกายไม่มีเลยปาก็จะตั้งหลายชั่วโมงนี่ร่างกายก็หายเงียบในความรู้สึกไม่มีอะไรเลยนั่นเวลามันจนกว่ามันลงได้เต็มที่อย่างนั้นจนกระทั่งจิดมันถอนขึ้นมาก็ไม่ทราบว่าก,กี่ชั่วโมงไปเจอไขที่โคมไฟนั่น ที่หิวอยู่นี่มันก็มีไฟอยู่นั่นถ้าท่าหิวเดินทางทุนนี่ถ้ามายืนหิวนี่กดก็แบบบาก็จะพายบาบานั้นก็แบบกดก็อยู่อย่างนั้นเดินยืนอยู่างนั้นธรรมดาเนี่ยอันนี้ก็หิวอย่านีแล้วจิตมันก็ล้วงกมันอยู่งั้นน่ะมันไม่พาหกพาล้มไปไหนเลยฮะยืนเอียวยืนเอียยืนยืนอยู่งั้นเลยนี่คิดดูสิไม่หกไม่ล้มทั้งๆที่ไม่รู้สึกตัวเลยขนาดนั้นมันความความรู้สึกตัวนั้นน่ะ ว่าตัวมีนวมันหมดว่าง,งั้นเถอะมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเสือว่าอะไรนะมันหมดแม้แต่ร่างกายที่เป็นส่วนเฉพาะตัวนี้มันก็หมดในความรู้สึกเนี่ยมันยังยืนได้นะี่ดูด,ดิมันยังท่ทานนั่งภาวนาเอาเหมือนกันอย่างข้าโยกสมบัตินี่เจ็ดวันนีงี่เดิมข้าวโยกสมบัต 7, 000, ิเจ็ดวันเนี่ท่านล้มมาเรยท่า <c> น <oughs> ไม่ได้ล้มนี่ก็อยู่งนะั้นอันนี้ก็ทรงตัวต,วตามธรรมชาติของมันอันนั้นก็ทรงต,ตามธรรมชาติ พอจิตถอนออกมาถึงม,ม,มารู้สึกตัวพอพอรู้สึกตัวแล้ว่อะไรๆเป็นปกติทัก็เลยนั่งลงแล้วเอาไม้ไม้จิาตาจมาสี่จุดเทียนที่จุดเทียนไงแล้วมองไหนไม่เห็นเสือไม่เห็นตักตัวหายไ่ไหนเนี่ยอะไรกันม,มันมีอะไรเลื้ออย่านเงแต่กอัศจรรย์ที่ตรงที่ ยืนอยู่นั่นเองถ้าจุดไฟไแล้วหลังก็มอง,องมองนู่นมองนี่ทีนี้ไอ้เสือที่มันเคยกลัวแต่ก่อนมันเลยกลับเป็นอะไรทันพูดมันพูดไม่ถูกมันเป็นมิตรเป็นสหายเป็นอะไรอย่างซึง้งเลยวะงั้นนะท่านว่าน,น,นะแล้วอยากจะพบมันอีกที่นี่ไมไม่เป็นเสือแล้วอยากพบเพื่อนเหรอท่านว่ <c oughs> นนาฟังเวนี่แหละทำแล้วเสือก็ไม่ทําอะไรได้เลยมันไม่ทําเลยไม่สามารางปัญหาไปไหนแล้วนี่ ทั้งท่าน,นที่มันฉากฉาวอยู่ห่างประมาณสองวาน่ะตัวเราสองวาทานั้นเองมันฉากฉาวฉากนี้ฉาบนี่ยคือเสือพวกนี้มันเคยกินคนมันรู้วิธีกินเนายมันต้องเข้าพร้อมกันเลยถ้าม,มีทางหลบแปลกเสือทำอะไรไม่ได้มนะันต้องกลัวผลขึ้นมาคือคือคือขั้นที่มันพอผละนะถ้าขั้นเงียบรินจะไม่มีอะไรผลนะ ขั้นขั้น,นขั้นเนี่ยขั้นขั้นที่พอ,อนั้นได้น,นี่ถ้าว่าเรียกว่าสมาธิก็เป็นบุจาระสมาธิทิมออกรู้นั้นรู้น,นี้เนี่ยอันนี้มันผุดได้หรือปิจิตธรรมดาที่มีฐานอยู่แล้วนั้นถุดได้ธรรมดาอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้เร็วกว่านั้นอีกคือเป็นเรื่อยๆอันนี้คือจิตจิตที่เป็นพื้นธรรมดาจิตเนี่ยเป็นพื้นหมายถึงพื้นของธรรมของจิตมีอยู่ในนั้นแล้วว่างั้นเหนไมถ้าจะจิตธรรมดาเหล่านี้หมายถึงท่ามีพื้นเพียงท่านอยู่เป็นปกติ ถึงจะรวมไม่รวมก็ตามอันนี้ผุดขึ้นได้ไม่เลือกการเต่ว่าต้องโหวดลงไปอีกผุดขึ้นมาอีกนี่เป็นเรื่องที่แปลกเอียด์ถ้ามาเป็นสังขารมันก็ไม่ใช่ไม่ปรากฏว่ามันตรงแต่ยับขึ้นมาคือสังขัรเรื่องอะไรมันมันมันมีเรื่องอะไรมันเกี่ยวข้องอะไรมันมันจะมันจะกระเพื่อมตัวมันกระเพื่อมตัวมันแต่อันนี้มันธรรมดา มันไม่ได้กระเพื่อมที่ที่ผุดขึ้นมานั่น,นอะ่ะไม่ทําจิตของเราให้กระเพื่อมเช่นเดียวกับเช่นเช่น,เ,นเราเช่นเราปรุงเราแต่งนะเราคิดนะอันนี้ไม่มีมันขึ้นมาอย่างละเอียดเลยให้ทราบความชัดเจนเช่นยกตัวอย่างเช่นว่าเสือทําอะไรไม่ได้ไม่ต้องกลัวเนี่ยคือแผ่วออกมาเลยทันทีแล้วให้เข้าใจครับที่ว่าที่เคยพูดเนี่ย ถ้าไม่จุดนี้ต่อมรู้อยู่ที่ไหนนั่นแหละคือตัวพบเน่ะอันเดียวกันเนี่ยถ้าไม่จุดนี้ต่อมรู้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนนั่นแหละคือตัวพบเนี่ยมันก็อันเดียวกันเหมือนกันนี่หวังนั้นเถอะคือออกมาเฉพาะไม่ไ,ไม่ได้ปรุงขึ้นมาเพราะไมไ่คิดไว้ไอันนี้เราก็ไม่คิดว้ว่าอันนั้นมันคืออะไรแล้วไม่ได้คิดคาดาไว้พอจะไปปรุงอย่างนั้นแม้แต่ขึ้นมาแล้วเรายัางงงเลย เทธรรมะต่อมคืออะไรนะไม่รู้แค่ทั้งต่อมและจุดขึ้นมาจากจิตใช่ไหมใช่ออกมาจากนั้นเนี่ะแต่มันไม่ทําจิตให้กระเทือนนะอันนี้ไม่ทําจิตให้กระเทือนออกมาานั้นแหละถ้าไม่เรียกว่าทำจะเรียกอะไรพูด่างนี้จะทำไมมันจะหมดน้ำมันแล้วนี่มันล่อนอยู่ไม่ท้าลงได้เมื่อไหร่ก็ลงไปสิไม่ใช่ทำาจะอะไรเนี่อล่อนไปร่อนมาน้ำมันหมดแล้วตกไป ถ้าไม่จะทำแล้วอะไรฉะนั้นมันก็หมดปัญหาทัไไนทีเลยท่านอาจารย์มั่นท่านมันหลยเนี่ยคืออันนี้ความความอย่างทราบไปเลยันก็มีมีตามจรินิสัยของผู้ผู้ปฏิบัติคืออย่างทราบไปเลยคือทราบอย่างละเอียดตามเหตุตามผลทราบไปเลยโดยเราไม่ต้องคิดต้องปรุงมันเป็นความซึมทราบท่านอะไรอันนี้จะว่าเป็นอะไรปัญญามันเป็นส่วนเป็นส่วนจาก ท่านเรียกว่ายานก็หมายถึงอันนี้เองคือมันยั่งเลยนี่อันนี้อันนี้มันยั่งอันนี้ยานางุตปานี้อันปัญญาอุตปานี้มยานางุตปานี้แน่ฟังดิถ้าว่าเป็นอันเดียวกันท่านมาพูดทําไมว่าปัญญาอุตปานี้อะไรยานางุตปานี้ปัญญาอุตปานี้นะใจไหมล่ะจาเป็นอะไรจะต้องมาพูดถ้าเป็นอันเดียวกันคือยานหมายถึงความละเอียด ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้วงานได้เกิดขึ้นแล้วอาอูกโกุตปาดิความสว่างกระจ่างแจ้งได้เกิดขึ้นแล้วในธรรมจักรบมกาสุเราเนี่ยพูดเรานม่พงไม่มียาติงมงเราอเอาเงาพูดสนุกหนึง่งเอา